ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นดอก กระเจียวหวานสายเพชรน้ำผึ้งนะครับ ผมได้สั่ง สายพันธุ์นะครับ มาจากจังหวัดเชียงราย ซึ่งขยายพันธุ์โดยการใช้หัวนะครับ อาหัวละ สามสิบบาทนะครับผมสั่งซื้อมา หกหัวนะครับพี่น้อง หัวมีลักษณะเป็นง้าวนะครับ ทีนี้เอามาปลูก นะครับ พี่น้องดูนะครับ เขาขึ้นดีมากเลยนะครับ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นนะครับ จุดที่ผมไม่ได้ปลูก ก็มีต้นกระเจียวหวานเหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่า เขาขยายพันธุ์ด้วยวิธีการนี้นะครับง่ายกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่แหละครับก็เป็นดอก กระเจียวหวานสายน้ำผึ้งนี่แหละครับ ผมปลูกได้สามปีแล้วนะครับพี่น้อง ก็พี่น้องดูนะครับลักษณะดอกของเขา อ่าซึ่งผมเข้าใจว่าเขาขยายพันธุ์โดยการแตกหน่ออย่างเดียวนะครับ ที่ไหนได้นะครับ จุดที่ผมไม่เคยปลูกเขาก็ขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ด้วย เมล็ดนะครับพี่น้อง มันร่วงลงนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะแกะเมล็ดให้พี่น้องได้ดู นะครับ ฝั่งนี้ก็มี มันร่วงหมดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เม็ดของเขานะครับ นี่แหละครับดูในจุดที่ผมไม่ได้ปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้พี่น้องดูชัดๆนะครับ เม็ดของเขา นี่แหละครับเป็นเม็ดที่แก่แล้วนะครับ นี่แหละครับเขาขยายพันธุ์ด้วย เม็ดนะครับดีกว่านะครับ การแตกหน่อนะครับพี่น้องครับ มีหน้าละครับ ถึงขึ้นทั่วเลยนะครับพี่น้อง ดูนะครับ ก็เป็นกระเจียวที่ สั่งมาไกลมากนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็กิน แทบทุกวันนะครับในช่วงหน้าฝน เขาจะให้ดอกดีมากนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นดอกแก่ๆแล้วที่ผมถอนมาเพื่อ มาแกะเม็ดให้พี่น้องดูนะครับ แต่เม็ดมันหลุดหมดแล้วนะครับพี่น้องนี่หลุดหมดแล้ว ไม่เห็นนะครับ นี่แหละครับ เม็ดของเขานะครับ ก็แนะนำให้เอาเม็ดมันมาปลูกด้วยก็ดีนะครับ พี่น้อง แต่ว่าการปลูกเป็นหัวนะครับ หรือเป็นเงาเราก็เห็นต้นมันด้วย นี่แหละครับพี่น้องกระเจียวหวานสายน้ำผึ้งนะครับ ก็เราปลูกไม่กี่ต้นนะครับ ที่ไหนได้ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดดีกว่าการแตกหน่อด้วยซ้ำนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ